แยม ฐปณีย์เปิดตัวทีมภารกิจขุดความจริงปลุกผี ITV แต่ละคนไม่ธรรมดา จากกรณีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 แยม ฐปณีย์เอียดศรีชัย เผยว่าได้ข้อมูลใหม่พิรุธหุ้นสื่อ ITV และได้นำมาเปิดเผยในรายการข่าวสามมิติในวันดังกล่าว ซึ่งในรายการแยม ฐปณีย์ได้เปิดเอกสารรายได้พบว่า ITV ไร้รายได้จากสื่อ 15 ปีแต่หลังประชุม 2 วันกลับให้บริการลงสื่อโฆษณานอกจากนี้วันนำส่งบัญชียังตรงกับวันนำยื่นคำร้องคดีพิธา ต่อจากนั้นอดีตบก.ข่าว ITV อย่างจตุรงค์สุขเอียดได้ออกมาโพสต์ถึงเบื้องหลังแผนปลุกผี ITV เตือนคนที่อยู่ในเกมระวังเรื่องบังเอิญ และบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ข่าวสามมิติจะได้ข้อมูลมาเผยแพร่ ระบุ จริงๆผมรู้มาก่อนหน้านี้ ITV เริ่มมาปรับแผนทำสื่ออีกครั้งในช่วงไม่นานมานี้ แต่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองแบบนี้ คนเล่าเขาบอกว่าเป็นการดำเนินการจัดหารายการ และโฆษณาตามที่มีคนมาว่าจ้างถามว่าใครจะมาจ้างบริษัทที่มีคดีความกับรัฐอยู่มาเป็น10 ปี ทั้งที่มีเอเจนซี่โฆษณาอยู่มากมาย เขาว่ามีพี่ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นแผนปลุกผี ITV มาเล่นการเมืองแบบนี้ จนได้ฟังนักร้อง บอกผ่านรายการคมชัดลึกของเนชั่น วันที่มีอาจารย์กฎหมายจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมวิเคราะห์ความเป็นสื่อของ ITV ยังงงมีอยู่ไหม อาจารย์บอกว่าดูจากงบการเงินก่อนปี 65 ไม่มีมาจากสื่อ พอเข้าสายนักร้องเขาย้ำผ่านรายการหลายหนว่า ผมไม่ได้หมายถึงเมื่อก่อนผมร้องให้กกต.ตรวจการทำกิจกรรมมาจนถึงปีนี้ ดูมาจนถึงปัจจุบันเลยว่าเขาทำสื่อไหม ผมฟังอยู่ถึงกับบางอ้อว่า มีพิรุธหรือเป็นแผนเพราะเขาคนนอกจะไปรู้ได้อย่างไร ทั้งที่งบการเงินที่ว่ามีรายได้จากการทำสื่อยังไม่ถูกเผยแพร่ไปยังผู้ถือหุ้นด้วยซ้ำผมเลยเขียนถึงเบื้องหลังความบังเอิญการฟื้น ITV ทาง Facebook ไปเตือนคนในเกม ระวังเรื่องบังเอิญแต่ไม่บังเอิญที่ข่าวสามมิติได้หลักฐานมานำเสนอเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องนี้ได้ ด้านแยม ฐปณีย์ได้แชร์โพสต์นี้ออกไปพร้อมโพสต์ข้อความเปิดตัวทีมสนับสนุน เผยถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ข้อมูลที่ได้มาจะไม่ได้ออกอากาศเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวสามมิติเราทำงานเป็นทีมค่ะงานแยมจะไม่ได้ออกอากาศเลยถ้าไม่ได้การสนับสนุนจากพี่จอยพี่กิตติ และพี่บ๊อบซึ่งแต่ละคนที่กล่าวมานี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นบุคคลแถวหน้าในวงการข่าวทั้งสิ้น